พี่น้องขณะนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแลงคือเก่าเนาะจ้า ได้เวลาสาวโรงงานเลิกงานคือเก่า มื้อนี้โสระยาก็สิมาหาเข้าครัวเนาะจ้าพี่น้อง เข้าครัวเฮ็ดหยังวะติ ก่อนอื่นโสระยาก็สิมาหาล้างถ้วยล้างชามนี่แหละก่อน งานหลักงานประจำของโสระยาเนาะจ้าพี่น้อง ถ้วยชามนี่ล้างซุมื้อเอาเลยโลด มื้อนี้ก็บ่มีหลายดอกจ้า มีสองสามใบนี่แหละจ้าพี่น้อง พี่น้องก็สิว่าโอ๊ยสองสามใบภาษาตั้งสี่ห้าใบพู้นน่ะ <laughs> พี่น้องนี่แหละจ้า หลังจากที่โสระยาเลิกงานมาก็สิเข้าครัวจั่งซี้ล่ะจ้า หากแต่ว่ามื้อนี้โสระยาก็สิบ่ได้หุงข้าวเด้อจ้า เนื่องจากว่าคุณชายเพิ่นสิกินข้าวมาจากโรงอาหารเนาะจ้า กับข้าวโรงอาหารมื้อนี้ก็สิเป็นผัดบักบวบเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนโสระยาก็ว่าสิตำซั่วข้าวปุ้นกินเนาะจ้า เพราะว่าไอ้มื้อวานให้เอื้อยซื้อข้าวปุ้นมาให้ ข้าวปุ้นมันก็ยังเหลืออยู่เนาะจ้า ถ้ามื้อนี้บ่กินก็คือว่ามื้ออื่นมันก็สิเสียเนาะจ้า เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน แล้วโสระยาก็สิมาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวให้คุณชาย มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูผัดเผ็ดปลาเด้อจ้า พี่น้องก็สิว่าผัดเผ็ดปลาอิหยังน้อ โสระยาอยากสิบอกว่าปลาสวายซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วพู้นล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ครบอาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะจ้า เพราะว่าไอ้โสระยาซื้อมาตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วเนาะจ้า นี่ล่ะโสระยาก็ต้องฟ้าวเอาออกมาเฮ็ด เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเป็นปลาแนวอื่นซะก่อน <laughs> จากปลาสวายมันสิกลายเป็นปลาเน่าเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่โสระยาล้างถ้วยล้างชามแล้วแล้วโสระยาก็ไปหางัดไง่ปลาออกมาจากตู้เย็นแหละจ้าพี่น้อง ปลาสวายนี่ก็โตบักใหญ่เด้อจ้า รอบแรกเฮ็ดไปแล้ว อันนี้รอบที่สองเด้อนี่ที่สิเฮ็ด แต่โสระยาก็สิแบ่งไว้ท่าย่างไว้ท่าเฮ็ดแนวอื่นอีกจักรอบหนึ่งเนาะจ้า ถ้าสิเฮ็ดเมนูนี้เมนูสุดท้ายมันก็สิหลายโพด เดี๋ยวมันสิกินบ่หมดเนาะจ้า มื้อนี้โสระยาก็สิเอาส่วนหัวแล้วก็ส่วนโตนมาผัดเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิผัดใส่บักเขือผัดเผ็ดเผ็ดเนาะจ้าให้คุณชาย นี่ล่ะจ้า หลังจากที่โสระยาไอ้ล้างปลาแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิมาหาไอ้ล้างบักเขือเนาะจ้า บักเขือนี่ก็ซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคือกันนั่นแหละจ้าพี่น้อง บักเขือยี่สิบบาทก็ได้บักอย่างหลายหน่วยเลยเนาะจ้า บักเขือหน่วยบักใหญ่ หากแต่ว่ามันก็อ่อนอยู่เนาะจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นโสระยาสิฝานบักเขือใส่ โสระยาก็สิใส่เกลือลงไปก่อนเด้อจ้า เพื่อสิว่าบ่ให้บักเขือมันดำเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า บักเขือเพิ่นก็อ่อนดีคักขนาด ฝนตกใส่แฮ่งแต่งามคัก หลังจากนั้นโสระยาก็สิมาหาข้างกระทะ ทำการผัดปลาเลยจ้า พี่น้อง มื้อนี้คุณชายเพิ่นก็สิบ่ได้เข้าครัวเด้อจ้า เพิ่นสิให้โสระยาเข้า เพราะว่าเพิ่นอาบน้ำแต่วันเนาะจ้า <laughs> เพิ่นก็สิท่ากินอย่างเดียว หลังจากข้างกระทะร้อนแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิเทน้ำมันใส่แล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดคั่วจนมันหอมกุ้มกุ้มจามชิดชิดทั่วห้องพู้นล่ะจ้า <laughs> หลังจากนั้นโสระยาก็สิเอาปลาใส่เลยจ้าพี่น้อง เบิ่งปลาสวายเนื้องามคักขนาด หายกว่าเนื้อปลาแซลมอนเนาะจ้า เนื้อมันสิออกสิออกสีส้มส้มเหลืองเหลืองจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่โสระยาคั่วปลาแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิเติมน้ำลงไป เติมน้ำก็เติมสีหลายหลายจักหน่อยเนาะจ้า ก็สิใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ชูรส แล้วก็น้ำตาลเนาะจ้า แล้วก็คนคนจักหน่อย อย่าสิไปคนหลายเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิคาว หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้ เปิดผ้าอบขึ้นมานี่ล่ะจ้า พี่น้องก็สิว่าโอ๊ยปิดฝาเบิ่งหนึ่งมันคือจั่งสิเปิดผ้าอบขึ้นมามันคือสิเดือดไวแท้ มันก็สิผ่านไปประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นโสรยาก็เอาบักเขือใส่แล้วก็ปิดไว้แล้วก็เปิดขึ้นมานี่ล่ะจ้า โอ๊ยเป็นไดบักเขือของเรา โสรยาก็สิมักแบบสุกๆจักหน่อยเนาะจ้าก็สิคนจักหน่อย นี่ล่ะจ้าหน้าตาบักเขือก็สิประมาณนี้เลยจ้า หากแต่ว่าโสรยาก็ว่าสิเอาปิดไว้อีกจักหน่อยให้มันสุกอีกจักหน่อยเนาะจ้า หลังจากนั้นโสรยาก็ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งแล้วแล้วรู้สึกว่ามันขาดความนัวเนาะจ้า โสรยาก็เลยใส่รสดีลงไปเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้าซิมเบิ่งอีกจักรอบหนึ่ง <laughs> ว่ามันได้รสชาติยัง หลังจากที่ได้รสชาติแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า นี่ล่ะจ้าหน้าตาผัดเผ็ดปลาของโสรยาก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า แซ่บคักขนาดพร้อมเสิร์ฟจ้า